ไปครับอีกหลังหนึ่งครับอุ้ย เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับ เต้นแล้วครับ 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 ไม้เด็ดหลังสุดท้ายโอ้ มิดซีรี เอ้าเฮ้ยมันจะมิดได้ยังไง มันจะมิดได้ยังไง พี่น้องเอ้ย มันจะมิดได้ยังไงพี่น้องเอ้ย โอ้ยที่เด็ดละครับ ที่เด็ดละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบๆกับบ่าวอุบลคนโกอีก คือเก่านะครับเนาะ ไม้เก่าครับพี่น้อง ไม้เก่าครับ เหยื่อปลาเข็งคือเก่า นะครับเหยื่อลูกปลาหมอคือเก่านะครับเนาะ เอาไปยามมาแล้วสามหลังพี่น้อง เขาจะเห็นตัวตัวหนึ่งนะครับเนาะเขาจะเห็นตัวเดียว อ้าวเขาไปลุ้นกันอีกครับผม ไม้เก่าเลยพี่น้องใส่ข้างปลาเขาอยู่ข้างน้องนี่ คือเก่าครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่า สิเป็นแนวไหนเนาะพี่น้องเนาะไปเลยครับ เรามาลุ้นกันอีกครับ ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหต้องลุยน้ำนะครับมัน น้ำเกือบเพียงเขาเลย เมื่อวานเขาพามาหนีนะครับเนาะ เมื่อวานเขาพามาหนี แต่วันนี้เราเดินลุยน้ำมา เราเดินลุยน้ำมา มันจะเป็นยังไง โอ้โหบ่มีโต อุ้ยเปลี่ยนไปยังไง ไม่เด็ดขนาดเด็ดนี่คิดว่าเด็ดขนาดเด็ด แปว อ้าวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เออปลาเค็งก็ยังคือเก่า เอามาบ่เป็นยังครับไปลุงได้ดีครับ ไปครับอีกครั้งหนึ่งครับอุ้ย เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับ เต้นแล้วครับ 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 ไม้เด็ด ที่เด็ดแล้วพี่น้อง โอ้โหหมานครับหมานหมานหมานแล้วครับ บายรุ่นกันนี่ครับอู้ยงามๆครับพี่น้อง งามๆนะครับเนาะ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายโอ้ มิดซีรี เอ้าเฮ้ยมันจะมิดได้ยังไง มันจะมิดได้ยังไง พี่น้องเอ้ย มันจะมิดได้ยังไงพี่น้องเอ้ย โอ้ยที่เด็ดละครับ ที่เด็ดละครับ มีตัวเป็นโดนครับเหยื่อปลาเค็งหน่อยหมานครับหมาน เอาไปสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าจะเป็นแนวใด ไปครับผม สรุปนะครับเนาะ วันนี้ใส่เจ็ดหลังนะพี่น้อง หนึ่งตัว
สองตัว
สองตัว สามตัว
สามตัว
สี่ตัวพี่น้อง
เย่เอา
ใส่เจ็ดหลังครับที่เด็ดครับเหยื่อปลาเค็งหน่อยนะครับเนาะ
ยังไปแข่งหน่อย
เหยื่อปลาเค็ง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มีตัวตัวใหญ่ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย แปรงฟันแล้วยัง
ยัง
<laughs> อ่าฝากพี่น้องกดติดตามน้ำด้วยครับเด้อ ช่องบ่าวอุบลคนโกนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ
ปู
ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม
มาบีบแม่
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
พ่อพ่อพ่อ
แม่กระเป๋านี่บอก
เออ
ไม่ใช่ซะสีนี่ฮะ มันโดนได้นี่
เออไอ้แรกก็เอา
ไม่ได้
เอาไว้ใส่แป้งอีหน้ามันเหนียวมันทน
ไก่เรื่องหน่อยมันสอบหมดเลยนะ